Give it to me like.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ
วันนี้นะคะนำเจ้า Honda City
1.5S ปี 2018 สีบรอนซ์เงิน มาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ 92,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยลูกค้าขาใครที่กำลังถามหาซิตี้นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆเลยสีบรอนซ์เงินนะคะหรูมากๆนะคะ แล้วก็หน้าของเขาสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ภายนอกภายในเดิมๆทั้งคันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดทุกคันนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะไมล์ต่างๆนะคะ เป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ไม่มีการกรอไมล์หรือดัดแปลงเครื่องยนต์ รถของเรานะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้าซิตี้คันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ลูกค้า สวยๆเลย มีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ หลอดไฟก็ยังใสๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ เส้นหนาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Honda นะคะ ตรงกลางนะคะ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ ด้านล่างนะคะ กันชนเป็นสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรังผึ้งเป็นสีดำแล้วก็ป้ายทะเบียน 3กไก่คควาย49นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ เลขนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็ไม่มีรอยแตกงาไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ อะไหล่เดิมๆทั้งคันเลยนะคะคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนนะคะ ก็แนบสนิทนะคะ ลูกค้าไม่มีเปลี่ยนไม่มีเคลมมานะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางขอบ 15 นะคะ สวยๆเลยลูกค้าได้เป็นยางปี 2020 นะคะ ดอกยางนะคะยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะคะ ก็ ใหม่สะอาดนะคะ ลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราจะเช็ครถนะคะ ดูแลให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งให้คุณลูกค้านะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะคะ ในส่วนของแก้มนะคะ ตรงแก้มเลยนะคะ กระจกข้างนะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆโฉบๆเลยนะคะ ก็กระจกก็ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมานะคะ กระจกเป็นกระจกเดิมๆนะคะ สัญลักษณ์ Honda ยังอยู่นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าไม่มีแตกไม่มีชนมาแน่นอน ด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์นะคะ บอกเลยสีนี้สวยมากๆ ด้านบนนะคะ จะมีเสาอากาศมาให้นะคะ1เสาเลยนะคะ เรามาดูท้ายกันต่อเลยนะคะ ท้ายคันนี้นะคะ สวยๆเลยลูกค้าขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ รูปทรงไฟของเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะ จะมีเป็นตัว City นะคะ ที่เป็นชุดโครเมียมตัวนูนนะคะ ออกมา ถัดมาก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักนะคะ แล้วก็เป็นชื่อ รุ่นนะคะ ตรงนี้เลย ด้านล่างนะคะ ตกแต่งไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่รอช้าเราไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในตัวรถเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เปิดออกมาหอมมากๆเลยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะเป็นแผงควบคุมสวิตช์นะคะ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ แล้วก็สามารถล็อกตัวรถล็อกกระจกได้ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะ ปรับกระจกข้างซ้ายขวานะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้อัตโนมัติตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะก็ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ เบาะยังใหม่ๆเนียบๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ แบบนี้ นะคะ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าหน้าจอแสดงผลก็ ชัดเจนเลยใหญ่ ๆ เลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านบนนะคะก็เรียบๆเลยนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะคันนี้ ต่อมานะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงที่สามารถ รองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM นะคะ แล้วก็มีบลูทูธมาให้ด้วยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้อีกด้วยคันนี้ ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ ลงมานะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าในส่วนของฐานเกียร์นะคะ ลูกค้าก็สวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ สีดำ ก็ใส่เกียร์ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเบรกมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะตรงฝั่ง ข้างๆคนขับด้านหน้านะคะ ก็ไม่มี ขาดไม่มียับไม่มียุ่ยแล้วค่ะลูกค้านะคะ โอเค เราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะคะ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ในช่วงของตัวเบาะนะคะ เว้นระยะห่างได้สบายๆนะคะ ลูกค้าพื้นที่เหลือๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายของเจ้าซิตี้คันนี้เลยนะคะ เปิดมานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพลอยใสจะให้ดูภายในข้างบนก่อนขอบๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ลูกค้ายังอยู่ที่เดิมนะคะ เรียงสวยเหมือนเดิมเลยนะคะน็อตต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกตัวนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนเคมมาแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ สามารถบรรจุของได้เพียบเลยนะคะ สังเกตดูได้เลยนะคะว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง 3-4 ใบเลยนะคะ เปิดขึ้นมาด้านบนนะคะ จะมีชุดแม่แรงและยางอะไหล่สำรองนะคะ ลูกค้าแล้วพลอยใสจะบอกให้นะสำหรับ ใครที่เดินทางแล้วของเยอะๆนะคะ เปิดขึ้นมาด้านล่างมันเก็บได้อีกนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แค่เฉพาะด้านบนเนาะโอเคนะคะ ประมาณนี้เลยในส่วนของด้านหลังนะคะ ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลของเจ้าซิตี้คันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ ลูกค้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ เจ้าซิตี้คันนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินนะคะ 49,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรมาจองได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ลูกค้าผ่อนนานสูงสุดผ่อนนานสูง0% สูงสุด 1 ปีเลยนะคะ ลูกค้ารีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ มากกว่า 10 แห่งแล้วก็ มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ ต่างจังหวัดเรามีรถสไลด์รับส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะ ความปลอดภัยของรถคุณลูกค้าปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ